และนี่คือเวลาที่ผมเล่นที่เกม Bedwar น้องและเจอสิ่งที่ ไม่อยากกลับมาเล่น Bedwar อีกเลยเพราะน่ากลัวชิบหายนะฮะและจะพูดอะไรต่อนะฮะอย่าชิบหายไปดูดีกว่าปะ มาบาเลือกสีมาเดี๋ยวน้องกันก็โซโล่โอ้ยเก็บแม่งให้หมดด้วยโอ้โหกันก็โซโล่นะฮะสงสัยจะโหดว่ะบาสเลยไหวไหมเนี่ยฮะ มาเริ่มเล่นก่อนดีกว่านะเฝ้าฐานก่อนเฝ้าฐานก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ
มาครับ
เราจะชนะมันเนี่ยวันนี้
เล่นมาเป็น 10 เกมยังไม่แพ้เลยนะครับ
<laughs> โอเคซึ่งเขาน่าจะโหดนะเว้ยรีบๆเล่นเร็วนะ โอเคมา
แต่ละเกมที่3วิเท่านั้นครับ
ฟาร์มทองฟาร์มทองเดี๋ยวฟาร์มเหล็กเองเดี๋ยวกันฐานเองไปฟาร์มทองเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวฟาร์มของกันฐานแป๊บหนึ่ง
เอา
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกันฐานก่อน เอาทองทำธนูเลย แป๊บหนึ่งนะฮะเอาตายเหรอ <laughs> ตายได้ยังไงอ่ะโอ้โหกันฐานแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาครับเดี๋ยวดู skill การ ไปทุบเตียงนะครับเดี๋ยว
จริงดิ เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่การเราโชว์โหดครับ เดี๋ยวผมกดโซโล่นะ
เดี๋ยวจะตายแล้วอู้นั่นแหละเยี่ยม
ไหน
ฟาร์มทองแป๊บ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวไปสีอีกสีหนึ่ง
การโซโล่ครับการโซโล่
นะน้องกันโซโล่ไปไหนน้องกันโซโล่
การสายเดี่ยวการสายเดี่ยว
<laughs> เดี๋ยวน้องกันโซโล่ สงสัยถ้าจะโหดนะฮะ
การสายเดี่ยวเร็วไปยิงอ่ะ จัดให้หน่อยครับ
แป๊บหนึ่งฟาร์มของกันเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
การโซโล่จัดให้หน่อยครับ
ไม่ไหวแน่ด่านนี้แม่งโหดแน่นอนเลยนะฮะดูเดือดเผ็ดมันนะครับผมเยี่ยมยอดเลยนะฮะ ไหวไหมไหวไหม
ทำอะไรวะ
เอา สีแดงมึงรีบไปไหนวะ <laughs> ไม่ใช่ล้างจานเปล่าเนี่ยอุ้ยน้ำเงินมาโอ้ยโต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 อุ้ยตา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 ยไม่กระเด้งไม่กระเด้งโอเคเยี่ยมได้อยู่นะฮะ
กันเลยวะ กันเลยวะ กันอยู่ไหนวะ เอากันหายวะ
น้องกันน้องกันน้องกันกูขอโซโล่ไปไหนอะ วิสีแดงนะฮะปล่อยไปก่อน
จิมจิมง่ายจิมจิม
ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวฟาร์มของก่อน
ทำไมมันง่ายจิมจิม
น้ำเงินมาบุกเว้ย
แต่ว่าสีเขียว
น้ำเงินมาแล้วน้ำเงินมาแล้ว ไปฮะ เฮ้ย แดงมาแดงมาแดงมา นั่นแหละเยี่ยมแม่นฮะ <laughs> วันนี้แม่น ต้องการโคโซโล่ใจเย็นนะ <laughs> ไม่ใช่ต้องกันน้องกันน้องกันน้องกันมาแล้วโอเคครับอันนี้เพื่อนน้องกันนะฮะ
ตายได้ไงดูคนโหดนี่ลบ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 ทุบแดง
เดี๋ยวใจเย็น ปากผมดีมาก โอเคโอเคโอเค โอเคน้องกันกูโซโล่
เอ๊ะจีที
น้องกันกูเข้าโซโล่กูไปแล้ว
เซรีเซรี ซิลลิวครับซิลลิว ซิลลิวเลย โอ้ตกตก
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยไปฐานแล้วไปฐานแล้วชิบหายชิบหายฐานบุ้มแน่อุ้ยอู้
ฐานฐานฐาน ฐานเราฐานเรา
โอ้โจ้โอ้กูตายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคเกิดแล้วฮะเดี๋ยวรีบฟาร์มของมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว เป็นไรวะอู้มันไปแดงฮะมันไม่มาฐานแล้วเว้ย เร็วตามไปตามไปตามไป
ดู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 
โอ้โหมีดาบบัสไหวไหมเนี่ย
เอ้ย
กลับดีกว่าไปละโอ้โหน้องการกูขอโซโล่ออกอ่ะโอ้โหไม่ได้เจอฝีมือน้องเขาเลยอ่ะ โอ้นะฮะเครียดเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะเล่นต่อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิ่งไปไหนวะมึงไม่มาวะ มึงกลับว่ะผมฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคบัสบวกเลยบัสไปกลัว ฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะฮะ มาเอาพร้อมจะบวกนะฮะมีไหนวะ อ้าวน้องกันกูขอโซโล่ไปไหน ตายยังวะ น่าจะไม่ตายนะฮะ เดี๋ยวขอทำธนูแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ไหวละ <laughs> โหดร้ายโหดร้ายมาแล้วครับผมมาแล้วครับอุ้ยน้ำเงินมาจึงโอ้โหมันมีธนูหรือเปล่าบัสไปไหนวะบัส ไปแล้วบัสไปเหลือกแล้วเดี๋ยว บัสไปไหนบัสมันโหดเร็วเร็วเร็วตายแน่เว้ยตานี้ ไม่น่าเชื่อจริงๆเราจะแพ้นะฮะ <laughs> นั่งน้องกันกูขอโซโล่กู
จริงๆง่ายๆครับง่ายๆ
ผมไม่กล้าเล่น Bedwar เลยครับ โอเคครับไม่เล่นแล้วฮะบ๊ายบายฮะ